จงปล่อยวางและให้อภัยผู้อื่น แต่ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ให้ใครหลอกเราซ้ำๆมีอยู่วันหนึ่งสิงโตหิวมาก จึงได้สั่งสุนัขจิ้งจอกไปหาอาหารมาให้ข้าหน่อย จิ้งจอกซึ่งเป็นผู้รับใช้สิงโตอยู่ จึงได้เดินทางไปหาลา จิ้งจอกพูดกับลาว่า ท่านสิงโตอยากจะวางมือและเกษียณแล้ว และท่านสิงโตอยากจะให้เจ้าลาไปเป็นพระราชาแทนสิงโต เจ้ายินดีจะรับหน้าที่อันทรงเกียรตินี้หรือไม่ เจ้าลาตื่นเต้นมาก จึงได้รีบวิ่งตามจิ้งจอกไปหาสิงโต และเมื่อไปถึงสิงโต เจ้าสิงโตก็ตะครุบลาทันที แต่ไวพอแค่กัดหูลาขาด แล้วเจ้าลาก็วิ่งหนีเข้าป่าไป ไม่นาน เจ้าจิ้งจอกก็หาลาจนพบ เจ้าลาด่าจิ้งจอกชุดใหญ่ แต่เจ้าจิ้งจอกก็ยิ้มพร้อมกับพูดว่า เจ้าลา ท่านสิงโตอยากจะมอบมงกุฎสวมหัวให้เจ้า หูของเจ้ามันยาวเกะกะไป ท่านสิงโตก็เลยต้องกัดหูให้ขาด เพื่อที่เจ้าจะได้สวมมงกุฎได้ เจ้าลาได้ฟังก็รู้สึกตื่นเต้นจนลืมเจ็บ ก็เลยรีบวิ่งตามจิ้งจอกกลับไปหาสิงโตอีกครั้ง คราวนี้ครับโดนตะปบหางขาดแต่ก็วิ่งหนีเข้าป่ามาได้ จิ้งจอกก็ตามไปกล่อมลาอีกก็เจ้าอ่ะหางยาว ท่านสิงโตกลัวว่าถ้าเจ้านั่งบนบัลลังก์มันจะเกะกะ ก็เลยต้องตัดทิ้ง รีบกลับไปนั่งบัลลังก์ของเจ้าป่าเร็ว เจ้าลาได้ฟังก็ตื่นเต้นหน้ามืดด้วยความโลภก็เลยวิ่งกลับไปหาสิงโต คราวนี้โดนชุดใหญ่มาก ก็เลยมีแผลสาหัสแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไป และรอบนี้เมื่อเจ้าจิ้งจอกไปพบลาในป่า ก็เป็นร่างที่ไร้วิญญาณเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าจิ้งจอกมองร่างที่แน่นิ่งของลา พร้อมกับยิ้มมุมปาก แล้วก็เริ่มกินสมองของลาอย่างอร่อยอร่อย พร้อมกับลากร่างที่ไร้วิญญาณกลับไปหาสิงโต เจ้าสิงโตกินลาอย่างอร่อยอร่อยจนหมดตัวก่อนที่จะยิ้มอย่างดุร้ายข้าน่ะชอบผลงานของเจ้ามาก แต่เจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้เหรอว่าเจ้าแอบกินสมองของลา ซึ่งมันเป็นเหยื่อของข้าไป เจ้าจิ้งจอกยิ้มให้กับสิงโตพร้อมกับพูดว่าเรียนนายท่านข้าไม่กล้าแม้แต่จะคิดที่จะแย่งเหยื่อของนายท่านแน่นอน แต่นายท่านก็คงพอจะทราบว่าเจ้าลาตัวนี้มันไม่มีสมองมิเช่นนั้นมันคงไม่โดนข้าหลอกมาให้นายท่านทำร้ายมากถึง3ครั้ง เจ้าสิงโตได้ยินก็อดที่จะหัวเราะชอบใจไม่ได้ แล้วก็พูดว่าเจ้าพูดถูกเจ้าพูดถูก เจ้าลามันไม่มีสมอง และสิงโตกับจิ้งจอกก็หัวเราะกันลั่นป่า ในสังคมของคุณใครคือสิงโต ใครคือจิ้งจอก และใครคือลา ตอนสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ครับ ผมถูกบูลลี่ ถูกหลอก ถูกแกล้ง แต่มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขามาพูดกับผมครับ ครั้งแรกที่เราโดนหลอกเราคือเหยื่อ แต่ครั้งต่อๆไปที่เราถูกหลอกซ้ำๆจากคนเดิมๆ เราคือคนโง่ เราต้องริเริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะไว้ใจใครบางคน และในขณะเดียวกันเรียนรู้ว่าใครบางคนไว้ใจไม่ได้ หลังจากนั้นผมพูดกับตัวเองว่าเราจะไม่อาฆาตและเราจะไม่เอาเปรียบใคร ในชีวิตเราก็ต้องไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบเรา เป็นกำลังใจให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นนะครับ